สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มเบญจภาคีอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ อก กระบอกเกศ สะบัด นะครับเป็นเป็นองค์เกศสะบัด เกศจรดซุ้มนะครับก็ก็เป็นแม่พิมพ์ หลักของพิมพ์ใหญ่นะครับก็พิมพ์ใหญ่ก็จะมีพิมพ์พระประธาน อกกระบอกอกวีแล้วก็เกศทะลุซุ้มนะครับ สำหรับการแบ่งแยกพิมพ์ของ สมเด็จวัดระฆังก็จะมีพิมพ์ใหญ่ มีพิมพ์เกศบัวตูมมีพิมพ์ฐานแซม มีพิมพ์เจดีย์แล้วก็เป็น เป็นพิมพ์ปกโพนะครับก็ก็จะมีประมาณห้าพิมพ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็นำพิมพ์ใหญ่มาให้เพื่อนๆได้ศึกษากันนะครับ เรามาดูสังเกตที่ ลักษณะการการ พุทธลักษณะขององค์พระนะครับก็จะนั่ง นั่งสมาธิอยู่ บนฐานสามชั้นนะครับ ฐานชั้นแรกก็จะเป็นฐานขอนนะครับชั้น ตัวนี้ก็จะเป็นหนาทึบนะครับแล้วก็ใหญ่นะครับแล้วก็ฐานที่ชั้นที่สองจะเป็นฐานซิงค์นะครับซึ่งจะมีความคมแล้วก็ นูนขึ้นมานะครับแล้วก็ฐานอาสนะนะครับฐานที่สามก็จะ มีความ มีความ เขาเรียกว่ามี จุดตำหนินะครับจุดตำหนิอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาจะ จะจะบอกเพื่อนๆนะครับก็ มาดูที่ที่เกศนะครับเกศสะบัดไปทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับแล้วก็พระพักตร์ก็จะ ผุกร่อนไปตามย่อยย่อยสลายตามธรรมชาติของพระที่ผ่านกาลเวลามาร้อยกว่าปีนะครับแล้วก็สังเกตที่ซุ้มนะครับจะมีความลึก ใหญ่นะครับซุ้มจะใหญ่ พื้นที่พื้นที่ พื้นที่นอกซุ้มนะครับก็จะด้านด้านขวาขององค์พระก็จะมีพื้นที่มากกว่านะครับก็ ก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับก็ก็จะ เห็นว่าเห็นว่าซุ้มซุ้มจะมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับด้านด้านซ้ายขององค์พระก็จะจะ มีความมีพื้นที่น้อยกว่าด้านขวานะครับ มาดูพระองค์นี้ก็จะเป็นพระชำรุดนะครับหัก หักค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็จะเป็นพระแท้นะครับดู ภายในขององค์พระนะครับก็จะเป็นความโชคดีของเรานะครับจะได้เห็นภายในของพระนะครับก็ จะมีลักษณะของ ผง เป็นผงขาวๆนะ ผมเข้าใจว่าเป็นผง ปูนขาวนะครับที่ ที่เขา ที่ท่าน สมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับได้ได้เขียนบนกระดาน ชนวนกระดานนะครับแล้วก็ลบ เขียน แล้วก็ลบมันก็จะเป็นผงนะครับก็รวบรวมมามาผสม ทำทำทำองค์พระนะครับก็จะมีพวกน้ำมันตังอิ้วนะครับเพื่อประสานความแกร่งนะครับมีปูนมีปูนเปลือกหอยมีปูนสุกปูนดิบนะครับแล้วก็ ประสานว่านร้อยแปดนะครับไม่ว่าจะเป็น เกสรดอกไม้ข้าวกล้วยอะไรต่างๆที่ท่านพอหาได้นะครับแล้วก็ ท่านก็จะผสมตำเข้าไปแล้วก็กดลงแม่พิมพ์แล้วก็ทำเป็น องค์พระ ขึ้นมานะครับก็ ถ้า เห็นเป็นลักษณะเป็นหลุมเป็น จุดเป็นพรุนนี่ก็ สันนิษฐานได้ว่าเป็นเป็นการย่อยสลาย เป็นการย่อยสลายนะครับของของ ของข้าวสุกของกล้วยของ มวลสารที่ย่อยสลายหายไปนะครับตามกาลเวลาแล้วก็เราจะเห็นเป็น เป็นหลักฐานที่องค์พระนะครับ การการเรียนรู้ก็จะเรียนรู้จากองค์องค์จริงนะครับจะจะได้เห็นชัดนะครับจะได้เห็นภาพชัดนะครับ ก็ก็ก็ดูที่ เห็นหลุมใหญ่ๆนั่นก็อาจ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการย่อยสลายของ ย่อยสลายของมวลสารที่ที่มันผ่านกาลเวลามานะครับก็จะมี คราบดำนะครับเป็นลาดำนะครับเป็นลาดำขึ้น แล้วก็เห็นผงขาว นะครับมาผงขาวๆเขาจะว่าจะเป็นโรยโรยโรยที่องค์พระนะครับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยฮะ ก็ก็เห็นเห็นเป็นผงขาวๆนะครับ ก็องค์นี้ก็จะจะแตก แตกแตกค่อนข้างเยอะนะครับก็ ทำให้เราเห็นเห็นภายในองค์พระได้ชัดเจนขึ้นนะครับก็จะภายในก็จะเห็นเป็น แคลไซต์นะครับก็จะเห็นเป็นปูนนะครับปูนที่ ที่แข็งตัวนะครับก็ก็จะ เห็นความเก่ามาจากด้านในเลยนะครับเห็นความเก่ามาจากด้านในซึ่งซึ่งซึ่งชัดเจนว่าเป็นพระที่เก่าถึงยุคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้ไปพอสมควรนะครับก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ